ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่เจ็ดร้อยแปดสิบหกเราเซียนทั้งหมดที่อยู่รายล้อมต่างก็โค้งคำนับอย่างเคารพต่ออารามแมงป่องที่ตอนนี้แรงกดดันวิบากแก่นแท้ได้หายไปแล้ว กลิ่นอายขั้นวิบากดับสูญข้างในพายุกำลังโหมกระหน่ำอย่างรุนแรงเพียงแค่กลิ่นอายกระจายออกมาโลกก็เปลี่ยนสีสันราวกับสวรรค์กำลังหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า ภายในพายุมีร่างหนึ่งผอมเพรียวเรือนผมยาวสะบัดรูปร่างลักษณะไม่อาจเห็นได้ชัดเจนแต่เขาปลดปล่อยกลิ่นอายขั้นวิบากดับสูญอันทรงพลัง แม้จะเป็นเพียงแรงกดดันของเซียนขั้นวิบากดับสูญระดับต้นมันกลับทำให้จิตใจของเซียนบริเวณนี้เกิดการสั่นเทา ราวกับพวกเขาไม่ได้เผชิญหน้ากับเซียนขั้นวิบากดับสูญระดับต้นแต่เป็นเซียนขั้นวิบากดับสูญระดับสูงสุด ร่างในพายุค่อยๆก้าวเดินออกมาเห็นชัดขึ้น วังหลินมองท้องฟ้านั้นเขารู้สึกว่าหลังจากทำลายวิบากแก่นแท้ด่านที่เก้าไปแล้ว ม่านที่กดดันระดับบ่มเพาะ หายไป ทำให้ระดับบ่มเพาะเพิ่มพูนขึ้นจนบรรลุขั้นวิบากดับสูญ วิบากดับสูญ วังหลินหลับตาในร่างกายมีวังวนขนาดยักษ์กำลังหมุนอย่างรวดเร็วปลดปล่อยกลิ่นอายน่ากลัวออกมาวังหลินรู้สึกว่าแค่เปิดฝ่ามือก็ครอบครองโลกได้แล้วเป็นความพิเศษ วินาทีต่อมาขณะที่พายุหายไปจากด้านหลังเขาจึงลืมตาขึ้นกำหมัดขวาส่งเสียงดังปัง พลังอันน่ากลัวเหนือล้ำกว่าขั้นวิบากดับสูญระดับต้นได้รวมกันอยู่ในมือพื้นดินด้านล่างเขาเกิดเสียงดังสะเทือนเกิดรอยแตกร้าวแผ่กระจายแรงกดดันแผ่กระจายออกไปเหล่าเซียนจากแคว้นมารเขียวต่างก็ล่าถอยและมองวังหลินด้วยความสงสัย พอไม่อาจสัมผัสกลิ่นอายแมงป่องมารเขียวจากวังหลินได้ แต่ละคนจึงมีท่าทีเปลี่ยนไปความรู้สึกของขั้นวิบากดับสูญ วังหลินก้มหน้ามองไปที่มือตัวเองตอนที่เขากำลังจะจากไปสีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที เพราะหลังจากบรรลุขั้นวิบากดับสูญมาได้ ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าในร่างก็เริ่มเคลื่อนไหวด้วยพลังเต็มที่ พลังดึงดูดกำลังแผ่กระจายออกมา และพุ่งไปถึงพื้นที่ด้านล่าง เป็นครั้งแรกที่วังหลินรู้สึกชัดเจนถึงความปั่นป่วนจากลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าความปั่นป่วนนี้เต็มไปด้วยความปรารถนาอันแรงกล้า เป็นความปั่นป่วนที่วังหลินไม่สามารถสัมผัสได้ชัดเจนก่อนจะบรรลุขั้นวิบากดับสูญ หลังจากระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้นดูเหมือนลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าจะแตกต่างจากก่อนหน้านี้แววตาวังหลินเป็นประกายหลังจากคิดจึงยกมือขวาขึ้นมาโยนกำปั้นลงใส่พื้นปฐพีด้านล่าง พอกำปั้นลงไปมันเปลี่ยนกลายเป็นฝ่ามือลงกระแทกพื้นจนเกิดรอยแตกแล้วนับไม่ถ้วนผิวพื้นดินแตกกระจาย พลังทำลายล้างระเบิดออกมาเข้าสู่พื้นดินเกิดเป็นหลุมยักษ์กว้างหลายหมื่นฟุตพริบตาเดียวมันก็ลงเข้าสู่ส่วนลึกด้านล่างอารามแมงป่องเป็นจุดที่แมงป่องมารเขียวถูกผนึกเอาไว้ ตอนนี้วังหลินได้ทำลายพื้นดินและเปิดเส้นทางเข้าสู่ตำแหน่งที่วิญญาณแมงป่องถูกผนึกเอาไว้ วินาทีที่พื้นดินถูกเปิดออกมาเสียงคำรามดังออกมาจากในหลุม เสียงคำรามรุนแรงเต็มด้วยความแค้นสะสมมหาศาล สายหมอกสีเขียวจำนวนมากพุ่งออกมาจากหลุมลึกหมอกราวกับเสาพุ่งทะยานขึ้นสู่อากาศก่อเกิดเป็นแมงป่องเขียวขนาดยักษ์ในท้องฟ้าแมงป่องขนาดร้อยฟุตมีร่างเงาขนาดใหญ่อยู่ด้านล่างพื้นดินพอเราเซียนจากแคว้นมารเขียวเห็นแบบนี้ จึงเผยความหวาดกลัวออกมา ท่านมารเขียวนี่มันเกิดอะไรขึ้นวิญญาณท่านมารเขียวปรากฏตัวเช่นนั้นคนผู้นี้เป็นใครกัน หรือว่าเขาไม่ใช่ท่านมารเขียวที่ฟื้นคืนชีพขึ้นมา เราเซียนสงสัยอยู่ในใจ หลังจากเห็นหมอกสีเขียวเปลี่ยนกลายเป็น แมงป่องยักษ์พันก็เกิดความคิดขึ้นในใจจนแทบไม่อยากเชื่อ วังหลินเขาคือวังหลินแห่งแคว้นกระทิงสวรรค์หนึ่งในเซียนจากสำนักเต่ามารพูดขึ้น เมื่อร้อยปีก่อนเขาอยู่ชายแดนของแคว้นมารเขียวและแคว้นเมืองตูเข้าร่วมการเล่ร่าวังหลินด้วยเช่นกัน ในใจเกิดความลังเลบางอย่างตอนนี้พอจดจำวังหลินได้จึงเกิดเสียงสะเทือนสวรรค์ วิญญาณแมงป่องมารเขียวโผล่ออกมาจากหลุมลึกได้ส่งเสียงร่างใหญ่ยักษ์พลิกตัวอยู่กลางอากาศมองวังหลินบนล่างมีผนึกอยู่สี่แห่งคือหัวหางด้านหน้าและด้านหลัง ผนึกทั้งสี่ถูกสร้างขึ้นมาจากบรรพชนเทพเพื่อผนึกวิญญาณทำให้กลายเป็นพลังของแคว้นมารเขียว ร่างวังหลินดูเล็กมากเบื้องหน้าแมงป่องเขียวทว่าเขายืนอยู่ด้วยสายตาเยือกเย็นเปล่งกลิ่นอายข่มเหงวิญญาณแมงป่อง ผมสีขาวนั้นขณะวิญญาณแมงป่องคำราม เขายกแขนขึ้นมาโยนกำปั้นออกไป กำปั้นนี้มีทั้งพลังบัญชาโบราณและระดับขั้นวิบากดับศูนย์ กลายเป็นพลังฉีกกระชากสวรรค์พุ่งเข้าหาวิญญาณแมงป่องร่างของวิญญาณแมงป่องเกิดการสั่นเทามันถูกดันกลับไปราวกับโดนสายลมรุนแรงตีเข้าใส่ วิญญาณแมงป่องดูเหมือนกำลังจะมอดดับแต่วินาทีนี้ มีผนึกทั้งสี่เรืองแสงวูบวาบรับพลังจากกำปั้นของวังหลินเข้ามาแทนหลังจากโดนผลักออกไปหมื่นฟุตร่างของมันยังคงอยู่เหมือนเดิมวิญญาณแมงป่องสั่นสะท้านและพุ่งเข้าหาวังหลินอีกครั้งคราวนี้มีสัมผัสวิญญาณดังออกมาอย่างมืดมน เซียนแคว้นมารเขียวทั้งหมดสังหารมันสีหน้าท่าทางเซียนจากแคว้นมารเขียวมากกว่าสิบคนล้วนเป็นไป พวกเขามองวังหลินและพุ่งออกมา ผนึกของบรรพชนเทพยังคงทรงพลังแม้จะผ่านมาหลายปีแสดงให้เห็นว่าตอนนั้นบรรพชนเทพทรงพลังแค่ไหน วังหลินมองวิญญาณแมงป่องที่กำลังเข้าใกล้ ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าก็เริ่มหมุนด้วยความเร็วสูงสุดจนถึงขีดจำกัดความต้องการของมันยิ่งรุนแรงมากวังหลินมีแววตาเป็นประกายยกแขนขวาขึ้นสะบัดใส่แมงป่องมารเขียว แสงสีขาวก็กระพริบลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าปรากฏขึ้นมาเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่มาถึงแผ่นดินเซียนดารา พอลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าปรากฏมันปลดปล่อยแสงสีขาวมหึมาทำให้บริเวณแห่งนี้ส่องสว่าง ทันทีที่วิญญาณแมงป่องได้เห็นลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า มันจึงชะงักไป จากนั้นเกิดแววตาหวาดกลัวหวาดหวั่น มันส่งเสียงคำรามร่างกายหยุดเคลื่อนไหวและถอยอย่างบ้าคลั่ง แสงขาวนี่มันนี่มันลูกปัดขาว มันดูน่ากลัวและการถอยกลับไม่ได้ทำให้เราเซียนที่กำลังมุ่งหน้าเข้ามาต้องตกตะลึง สายตาแต่ละคนนั้นรวมกันไปที่ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า แม้วิญญาณแมงป่องจะร่าถอยอย่างรวดเร็วมันก็ไม่เร็วเท่ากับลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า ลูกปัดทะยานออกไปด้วยความเร็วเหนือจินตนาการเข้าไปใกล้วิญญาณของแมงป่องเขียวผนึกทั้งสี่เรืองแสงแต่ลูกปัดก็ทะลุเข้าไปและตรงเข้าสู่วิญญาณแมงป่อง วินาทีที่มันเข้าไปลูกปัดก็ส่งพลังดึงดูดอันน่ากลัวออกมาวิญญาณแมงป่องซึ่งมีขนาดหลายแสนฟุตกำลังหดลงต่อหน้าต่อตาทุกคน หนึ่งลมหายใจสองลมหายใจสามลมหายใจ เพียงแค่เวลาสามลมหายใจวิญญาณแมงป่องยักษ์ได้หดลงอย่างบ้าคลั่งจนถูกลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าดูดซับไปทั้งหมด เหลือไว้เพียงผนึกทั้งสี่ของบรรพชนเทพ พอไม่ได้กักขังแมงป่องแล้วผนึกจึงเปลี่ยนกลายเป็นสีเทาและสลายไป การเปลี่ยนแปลงฉับพลันแทบทำให้เซียนรอบด้านต้องจนปัญญา สำหรับพวกเขาแล้ววังหลินเสมือนฝันร้ายพวกเขากระจายตัวออกไปใช้วิชาของตัวเองหลบหนีให้เร็วสุดเท่าที่เป็นไปได้ วังหลินไม่ได้ไล่ตามแต่ยืนอยู่ตรงนั้นมองลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าที่ได้ดูดซับวิญญาณแมงป่องเข้าไป ดวงตาวังหลินทอประกายยกแขนขวาขึ้นยื่นออกไปลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าลอยเข้าสู่ฝ่ามือวังหลิน พอวังหลินจับลูกปัดได้ร่างกายจึงสั่นเทาสัมผัสได้ว่าลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าได้บรรลุอีกระดับหนึ่ง มันกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงอันน่าตกตะลึง หลังจากคิดวังหลินก็โบกมือแขนซ้ายให้พายุก่อเกิดขึ้นพร้อมปลดปล่อยกลิ่นอายเนี่ยน่ากลัวหยุดยั้งชีวิตทุกอย่างไม่เข้ามา หลังจากวางการป้องกันแล้ววังหลินส่งสัมผัสวิญญาณเข้าไปในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าเขาต้องการดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงหลังจากเขาบรรลุความสำเร็จอีกระดับหนึ่ง ทันทีที่ตัวเขาส่งสัมผัสเข้าไป ภาพวิวทิวทัศน์จึงพร่าเลือนเมื่อได้สติเขาก็อยู่ในมิติว่างไร้ขอบเขตมีประตูยักษ์คล้ายกับเชื่อมต่อกับฟ้าดิน มีแขนสีเขียวข้างหนึ่งบนประตูกำลังเปล่งกลิ่นอายทำลายล้าง ประตูฝืนลิขิตสวรรค์ ประตูเดียวกันแขนเดียวกันที่วังหลินเคยเจอมาแล้วหลายครั้งเมื่อใดก็ตามที่ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าสมบูรณ์ไปอีกระดับประตูนี้จะปรากฏขึ้นมาทว่าเมื่อไรก็ตามที่เขาเข้าไปกลับไม่เจออะไรและมีแต่มิติอันว่างเปล่า แขนสีเขียวมีพลังอันแข็งแกร่งหยุดยั้งทุกคนไม่ให้เข้าไป วังหลินยืนอยู่นอกประตูอีกครั้งมองดูประตูและแขนสีเขียวคิดอย่างเงียบๆก่อนวิญญาณแมงป่องตายเขาพูดว่าลูกปัดสีขาวมันหมายความว่าอะไร วังหลินคิดอยู่นาน ดวงตาเปล่งประกายก่อนจะก้าวเดินเข้าหาประตู แขนสีเขียวเกิดการขยับพุ่งเข้าหาวังหลินด้วยแรงกดดัน วังหลินมีท่าทีเหมือนเดิมเขาโบกมือเข้าหาแขนยักษ์ที่กำลังยื่นเข้ามา โลกแห่งนี้เกิดการสั่นสะเทือนแขนสีเขียวถูกวังหลินทำให้กระเด็นออกไปหลายร้อยฟุตแขนที่เคยทำให้วังหลินรู้สึกกลัว ไม่สามารถหยุดเขาได้อีกแล้วหลังจากบรรลุขั้นวิบากดับสูญมาได้ เขาก้าวเดินเข้าสู่ประตูอย่างสงบจังหวะของเขาไม่เร็วนักแต่ทุกก้าวทำให้เกิดเสียงดังสนั่น พอห่างจากประตูเพียงเจ็ดก้าวแขนสีเขียวก็พุ่งเข้าหาวังหลินอีกครั้ง คราวนี้มีกลิ่นอายน่ากลัวออกมาจากแขนราวกับไม่ยอมแพ้จนกว่าจะหยุดวังหลินได้ วังหลินขมวดคิ้วเขาไม่ต้องการทำลายแขนนี้จึงเงยหน้าขึ้นมาชี้ออกไปหยุด แขนสีเขียวยักษ์หยุดชะงักค้างในอากาศ วังหลินก้าวเดินต่อไปยืนอยู่เบื้องหน้าประตูฝืนลิขิตสวรรค์ ยกแขนซ้ายขึ้นมาผลักประตูให้เปิดออกประตูก็ส่งเสียงสั่นเครือและเปิดช่องว่างเล็กๆขนาดกว้างหลายสิบฟุต วังหลินคิดก่อนจะก้าวเข้าไป เขาได้ก้าวเข้าไปในประตูฝืนลิขิตฟ้าโดยสมบูรณ์ ครั้งนี้สิ่งที่ปรากฏเบื้องหน้าเป็นโลกที่เขาไม่เคยเห็นมีฟ้าดินแต่ไม่มีสัญญาณแห่งชีวิตมีเทือกเขาและมีหอคอยสูงเสียดฟ้าหอคอยนี้สลับไปมาระหว่างของจริงและภาพมายา ที่แห่งนี้ไม่เหมือนกับตอนที่เขาเห็นในช่วงเป็นเจ้าดินแดนปิดผนึก โลกแห่งนี้แตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากครั้งล่าสุดราวกับทุกอย่างก่อนหน้าเป็นเพียงสายหมอกแต่ตอนนี้หมอกได้ถูกรบเลือนออกไปทำให้วังหลินเข้าใกล้ความลับจริงๆของลูกปัดฝืนลิขิตฟ้า วังหลินมองหอคอยลึกลับไกลๆและก้าวเดินต่อไปเทือกเขากลายเป็นภาพมายาแตกสลายเบื้องหน้าวังหลินทำให้เขามาถึงหอคอยได้หอคอยแห่งนี้เป็นสี่เหลี่ยมและไม่ใหญ่มากนะแต่ละมุมมีโครงกระดูกนั่งอยู่สี่ล่าง โครงกระดูกทั้งสี่อยู่มานานแค่ไหนแล้วไม่รู้สองในสี่สวมชุดคลุมสีดำส่วนอีกสองสวมชุดสีขาวพวกมันนั่งอยู่ตรงนั้นเปล่งกลิ่นอายแห่งความตายออกมา วังหลินกวาดสายตาผ่านโครงกระดูกมองหอคอยด้วยสายตางุนงง ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าคืออะไรคำถามนี้อยู่กับเขามานานมากกว่า สองพัน ปีจนเกือบ สามพัน ปี วังหลิน คำหาที่ประตูฝืนลิขิตฟ้าอยู่หลายครั้งแต่ก็มีแค่ครั้งนี้เท่านั้นที่เขาได้เห็นหอคอยและโครงกระดูกทั้งสี่ข้างใต้หอคอยแห่งนี้ไม่มีประตูวังหลินยืนอยู่นอกหอคอย ด้วยแววตาสับสนยิ่งกว่าเดิมผ่านไปสักพักสัมผัสวิญญาณแผ่กระจายออกไปยังหอคอยพอเขาสัมผัสจึงเกิดเสียงดังกึกก้อง เสียงเบาๆนับไม่ถ้วนปรากฏและเพราะมีหลายเสียงแตกต่างกันจึงเกิดความปั่นป่วน ไม่ได้ยินอะไรชัดเจน เขาได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ตอนกำลังเกิด ได้ยินเสียงชายชราถอนหายใจ ได้ยินเสียงความปั่นป่วนเสียงร้องเสียงพึมพำทำให้ตัวเขารู้สึกเหมือนอยู่ในเมืองใหญ่และได้ยินทุกอย่างในเวลาเดียวกันท้ายสุดเสียงมากมายได้กลายเป็นเสียงอื้ออึงดังกึกก้องในใจหูของเขา ตอนนี้เขาหน้าซีดแม้จะมีระดับบ่มเพาะเพิ่มขึ้นเขายังไม่สามารถทนรับไหว หากอดทนต่อไปร่างกายคงแตกสลาย ขณะนั้นเสียงร้องของเด็กทารกก็ดังขึ้น ปลุกเขาให้ตื่นขึ้นจนต้องก้าวถอยไปสิบเก้า ใบหน้าซีดเซียวเป็นอย่างยิ่ง จิตใจสั่นสะท้านเขามองหอคอยอีกครั้งก่อนจะหันตัวกลับและทะยานออกไปคู่ต่อมาเขาจึงค้นพบวิญญาณของวังผิงและภรรยาของวังผิงพอเห็นวังผิงซึ่งเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาเขาจึงคิด เสียงเด็กทารกร้องเมื่อครู่ได้ปลุกเขาให้ตื่นช่างเป็นเสียงที่เขาคุ้นเคยเหมือนตอนวังผิงยังเป็นวิญญาณอาฆาต เป็นเสียงแรกที่เขาได้ยินจากวังผิง หอคอยนั้นมันคืออะไรกันแน่ วังหลินเต็มไปด้วยสายตาสับสน เขามองวิญญาณวังผิง ดวงตาอ่อนโยนลงรู้สึกเศร้าจากนั้นถอนหายใจและจากไป เขาเข้ามาในพื้นที่ลึกลับเป็นครั้งที่สองด้านหน้าหอคอยสี่เหลี่ยม วังผิงเงยหน้าขึ้นมองยอดหอคอยแต่กลับพบว่ามันผ้ามัวคู่ต่อมาเขากัดฟันแน่นและกระจายสัมผัสวิญญาณก้าวออกไปข้างหน้า คราวนี้เล็บมือขวายื่นยาวออกไปราวกับเข็มอันคมกริบ แต่มีม่านแสงอ่อนๆหนึ่งชั้นป้องกันไม่ให้มันแทงเข้าใส่เนื้ออย่างไรก็ตามแสงเบาบางนี้ได้หายไปอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงแค่ สิบลมหายใจแสงก็หายไป จากนั้นเล็บมือวังหลิน จึงแทงเข้าสู่เลือดเนื้อและเกิดความเจ็บปวดเวลาเป็นสิ่งสำคัญวังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณเข้าหาหอคอยโดยไม่ลังเล พอสัมผัสได้จึงได้ยินเสียงป่าปนเข้ามาในหัวใจวังหลินอีกครั้ง ร่างวังหลินก็สั่นรู้สึกเหมือนกำลังหมดสติ เขาถูกเสียงเหล่านั้นล้อมรอบจนเหมือนเรือกำลังแล่นบนท้องทะเลอันโกรธกริ้วเสียงทั้งหมดปะปนกันจนกลายเป็นเสียงอื้ออึงพวกมันดังกึกก้องในใจวังหลินและไม่อาจได้ยินชัดเจนเวลาผ่านไปช้าๆใบหน้าวังหลินก็ซีดแววตาเขาเลื่อนลอยแต่ขณะนั้นแสงสีขาวในมือค่อยๆหายไป จนกระทั่งลมหายใจที่เก้า แสงสีขาวจึงหายไปจนหมด เล็บแทงเข้าไปในมือมีหยดโลหิตไหลออกมาส่งความเจ็บปวดแล่นไปทั่วร่างหายไปหนึ่งตอนที่เขาได้ยินแบบนี้จึงถอยกลับมาถึงพันฟุตช่วงเวลาสั้นๆสิบลมหายใจวังหลินได้เจอกับความเป็นความตายถ้าไม่มีเสียงร้องของเด็กทารกในครั้งแรกและเตรียมการในครั้งที่สองเขาคงหลงทางอยู่ในเสียงพวกนั้นไปแล้ววังหลินมองหอคอยนั้น เผยแววตาหวาดหวั่นที่หาได้ยากแม้แต่ตอนนี้ยังไม่เข้าใจว่าหอคอยที่ปรากฏขึ้นในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้ามันคืออะไรกันแน่ และเสียงที่เขาได้ยินตอนได้สติมันคืออะไร หายไปหนึ่งหมายความว่าอะไรชั่วขณะต่อมาจึงมองหอคอยและจากไปณแคว้นมารเขียว ตรงตำแหน่งที่ตั้งอารามแมงป่องพื้นที่ตรงนี้ปกคลุมไปด้วยพายุ ชายหนุ่มผมขาวกำลังยืนอยู่ตรงนั้นและลืมตาขึ้นมา แววตายังคงมีความหวาดกลัวฝังลึก วังหลินก็สูดหายใจมองลูกปัดฝืนลิขิตฟ้ากำลังประสานเข้ากับฝ่ามือเขาเกิดความรู้สึกซับซ้อนอธิบายไม่ถูกเจ้าเจ้าเป็นอะไรกันแน่ ลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าหายไปในร่างล่องรอยอยู่ในวิญญาณดั้งเดิมสัมผัสวิญญาณของข้ายังไม่แข็งแกร่งมากพอยังห่างชั้นอีกไกล สักวันหนึ่งข้าจะสามารถระงับเสียงพวกนั้นได้ได้ยินคำพูดที่ซ่อนอยู่เพื่อเรียนรู้ความลับที่ลึกสุดของลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าวังหลินนั้นมีแววตาเป็นประกายข่มความสงสัยเอาไว้ เขาอยู่กับลูกปัดฝืนลิขิตฟ้ามาเกือบ สามพัน ปีและก็แค่อดทนรอต่อไปเพื่อเผยคำตอบทุกอย่าง เขารู้สึกว่าเพราะสามารถมองเห็นหอคอยได้จึงเข้าใกล้ความลับของลูกปัด ตอนนี้เขาเผยแววตาเยือกเย็นมองออกไปนั่นคือทิศทางของสำนักเต๋ามารสำนักเต๋ามารตอนนั้นข้าสัญญากับตัวเองว่าจะทำลายล้างทั้งสำนักเต๋ามารไม่ให้แผ่นดินเซียนดารามีชื่อสำนักเต๋ามารอีกต่อไป วังหลินสะบัดมือพายุก็เริ่มหมุนนำพาวังหลินทะยานออกไป หายนะของสำนักเต๋ามารได้มาถึงแล้วโอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ